วิธีคัดลอกลิงก์เชิญนะครับ ง่ายๆนะครับ คือเราก็มาหน้าตรงหน้าเพเซอร์ก่อนเลยนะครับ แล้วเราก็มาคลิกตรงนี้ครับ ตรงปุ่มนี้เห็นไหมครับ คลิกลงไปนะครับ แล้วเราก็ กดคำว่าแชร์ครับ เรากดคำว่าแชร์นะครับ ถ้าเรากดคำว่าคัดลอก เราจะได้แต่รหัสคำเชิญแบบนี้ไปนะครับ ให้เรามากดคำว่าแชร์ครับ กดคำว่าแชร์นะครับ แค่นี้ครับ แล้วเราก็ไปกดคัดลอกลิงก์ครับ แบบนี้ครับ หรือว่าเรากดตรงนี้ใช่ไหมครับปุ๊บ เรากดตรง3ขีดนะครับ แล้วกดคำว่าแชร์ หรือเราจะแชร์ไปตรงไลน์ก็ได้นะครับ เราก็กดตรงไลน์ครับ เราก็เลือกไลน์ที่เราจะแชร์ครับ ก็ใส่ไปนะครับ สมมุติว่าผมจะแชร์ให้ตัวเองนะครับ เสร็จแล้วผมก็กด แชร์ไปเลยนะครับ ปุ๊บนะครับ เราก็จะได้ข้อความแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ เราก็สามารถที่จะปรับแต่งข้อความข้อมูลได้นะครับ เราก็ปรับแต่งเข้าไปเลยนะครับ ปรับแต่งข้อมูลนะครับ ส่งให้ลูกทีมใช่ไหมครับ แล้วก็ ลิงก์สมัครนะครับ ของ ลิงก์สมัคร ผมเองครับนะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ เราจะใส่ข้อความยังไงก็ได้ แล้วเราก็กดส่งไปเลยครับ แบบนี้ครับ เราก็จะได้ลิงก์ของเรานะครับ เราก็บันทึกไว้ที่คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็เราสามารถส่งให้เพื่อนของเรานะครับ ไปโพสต์ที่ไหนก็ได้นะครับผม คลิปนี้มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ วิธีการคัดลอกลิงก์ครับ